ตรงนี้มีบ่อปลาหรือเปล่าครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นอันน่ะสระปลา
ครับ
น้อยๆเนาะ ถึงว่าพวกเขาอันน่ะเฮ็ดขึ้นมาเนาะ เพื่อให้ชาวเกษตรกรลาวเห็นหรือว่าผู้มาฝึกอบรมอยู่ศูนย์เราเห็นว่าการเลี้ยงปลาในนาข้าวแบบผสมผสานเนาะทั้งเฮ็ดปลูกข้าวเนาะทั้งเลี้ยงปลาทั้งเลี้ยงกบเนาะอยู่ในพื้นที่น้อยๆที่ก็สามารถเป็นอาหาร สร้างอาหารแหล่งอาหารให้แก่ครอบครัวได้ถึงว่าจะบ่มีพื้นที่ใหญ่กว้างเนาะแต่สามารถพวกเขาสามารถจัดสรรพื้นที่
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ ครับ
พวกเขาได้กินปลาเนาะ
อืม
ได้กินข้าวแล้วก็ได้กินพืชเนาะพวกเขาปลูกพืชตามบริเวณแคมป์อีก
อ๋อเออนี่มันมีพริกอยู่นะคุณผู้ชม
เนาะ แม่นแม่นเนาะอันนี้
คือใช้พื้นที่คุ้มอ่ะ
แม่นอันนี้ผลของพริกของอันนั้นมะเขือมัน
ปลานี่เหมือนปลาช่อนไหม
ตายแล้วอันนี้เป็นเป็นปลาซ่อนเนาะ
อ่า
ปลาซ่อนกับปลานิล
อุ้ยกำลังโตเลยกำลังสวยนะ อันนี้เราก็ปล่อยพันธุ์ปลาช่อนลงไป
แม่น
มีปลานิลด้วย
มีปลานิลด้วย
เราทำให้เห็นว่าพื้นที่ขนาดเนี้ยไม่กี่ตารางเมตรเนี่ย เลี้ยงปลาได้
เลี้ยงปลาได้
ในในตะข่ายสีฟ้านั่นเลี้ยงอะไรฮะ
แล้วมีลูกกบมีลูกกบมีอันน่ะแม่พันธุ์กบ
ไอ้มันจะอยู่ในนั้นมันไม่ออกมา
ที่ ส่วนหนึ่งพ่อก็ปล่อยให้มันอยู่อยู่ในบริเวณนี่แหละ
อ่า ครับ
ให้มันอยู่แบบธรรมชาติเนาะแต่ว่าส่วนนั้นพวกเขารักษาไว้เนาะเป็นแนวพันธุ์
อ๋อ อ๋อครับ
ส่งต่อให้อันน่ะชาวเกษตรกร
อันนี้เรามีข้าวอีก
มีข้าวส่วนหนึ่งได้เกี่ยวไปแล้วเนาะ
<laughs>
<laughs> ส่วนหนึ่งนี่
เออเออมะม่วงอยู่ข้างๆ
อืม
ผลผลิตออกมา โอ้โหนี่เขาเรียกมะม่วงอะไรผมอยากจะรู้เหมือนกันเนี่ยพันธุ์มัน
อ๋อ มีมันก็มีหลายสายพันธุ์เนาะมีเขียวเสวยมีอ่าเขียวใหญ่
เออ สวยมาก
มีอันน่ะโชคอันนั้นบ่มีหลายหลายพันธุ์เนาะที่พวกเขาได้เอามาปลูก
แต่ผมผม ผมชอบอันนี้ เนี่ยผมอยากจะกลับไปทำมั่งเลย
เออ
ทำเป็นโครงเหล็กขึ้นมา แล้วใส่กระเบื้อง
แม่น
คือพูดง่ายๆว่าถ้าน้ำท่วมขึ้นมาปลาไม่ออก
เออแต่ว่าการทำรั้วป้องกันปลาออกหรือว่าสัตว์ทางนอกที่เข้าไปเนาะ
อืม
อันนี้พวกเขาก็สามารถเฮ็ดได้หลายวิธีเนาะ
ครับ
ขึ้นกับว่าเงื่อนไขของของชาวเกษตรกรเนาะแต่ละพื้นที่แล้วก็อันน่ะทุนเนาะทุนของของแต่ละอันน่ะครอบครัวหั้นสิแตกต่างกันเนาะ
อืม ใช่ใช่ใช่ ครับ
พวกเขาสามารถเอาเป็นมุ้งเป็นตะนางตะข่าย
อ๋อ
เนาะมาอ้อมก็ได้เนาะ
อืม
เพื่อบ่ให้สัตว์มีพิษบ่งูเป็นหยังเข้าไปในแล้วก็บ่ให้ปลาอยู่กบอยู่ทางในออกนอกเนาะ
อ่า ครับ
พวกเราสามารถเฮ็ดได้เนาะตัวนั้น
นี่ก็สวยสวยมากนะคุณผู้ชม ดูดีมีระเบียบสวยงาม มีน้ำหลอกลวงให้กบผสมพันธุ์กันอีก
<laughs>
<laughs> คุณผู้ชมตามไปดูกันต่อครับ โอ้โห
คือบุคลากรหลักเนาะ
ครับ
ของศูนย์ของพวกเราโดยเฉพาะแม่นหน่วยงานอ่าเลี้ยงสัตว์และการประมงเนาะที่เฮ็ดหน้าที่เนาะในการดูแลระบบ
ครับ
การผลิตอ่าของสัตว์เนาะแล้วก็ทางงานประมงชื่อบุญถนอมเนาะท่านบุญถนอม
อืม อ่า ครับผม
พุทธวงศ์เนาะเรียกว่าเป็นหัวหน้าแขนงเลี้ยงสัตว์และการประมง
โอ้โห เชี่ยวชาญด้านนี้โดยเฉพาะ
พอได้ พอได้
เราวางแผนไว้ยังไงครับว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างเราเลือกมาจากไหนครับว่าสัตว์ชนิดนี้ปลาชนิดนี้ เรายึดยึดตามหลักอะไรฮะหรือว่าความต้องการของชาวบ้านหรือยังไงครับ
อ่า ตอนนี้เราต้อง อันน่ะ ทำอิฐก็แม่นทางคณะศูนย์เพิ่น อ่า มีทิศชี้นำ แล้วก็ปรึกษาหารือกับ อันน่ะ อ้ายน้องภายในแขนง
ครับ
แล้วก็ไปเอกภาพทางหัวหน้าศูนย์เพิ่น
ครับ
เราจะเฮ็ดอย่างงี้อย่างงี้ เพิ่น ถ้าเพิ่นเห็นดี เรา เราค่อยทำ
อืมก็คือมีนโยบายมาว่าสิ่ง
เจ้า
อืม
แบบนี้
แม่น เจ้า
เหมาะแล้วที่จะทำแบบนี้แบบนี้เราก็ลงมือ
เจ้า เจ้า เจ้า
นะฮะ
ที่จริงที่จริงแล้วพวกเราศูนย์ของพวกเรานี่จะมีแผนห้าปีเนาะ
ครับ
เป็นเป็นแผนพัฒนาศูนย์ห้าปีระยะยาวและอ่าในนั้นจะมีแผนปีออกมาเติมอีกเนาะ
ครับ
ในแผนปีนี้พวกเราจะวางทิศทางวางนโยบายออกมาว่าจะผลิตอันใดเนาะจะส่งเสริมด้านใดเนาะบ่ว่าจะเป็นเรื่องวิชาการเนาะให้แก่บุคลากรของภายในศูนย์
ครับ
แล้วก็เรื่องเทคนิควิชาการการปลูกการเลี้ยง
ครับ
อยู่ภายในศูนย์ของพวกเราเนี่ยให้มันมีหลากหลายกิจกรรม
อืมตอนนี้ก็ถือว่าครอบคลุมนะมีทั้งพืชมีทั้งอ่ามีสัตว์มีหลากหลายเลยผมผมดูถ้าคิดว่าผมเป็นเกษตรกรมาที่นี่มันจะได้ไอเดีย
อืมอืม
นะได้แรงบันดาลใจเฮ้ยมันน่าจะทำอันนี้นะน่าจะทำอันนี้นะเห็นแล้วอยากทำเห็นแล้วรู้สึกว่าน่าทำได้แล้วที่สำคัญที่ผมชอบคือเราไม่ได้ให้ไปเฉยๆคือต้องสอนก่อนมีความรู้ก่อนใช่ไหมฮะ
แน่นอนแน่นอน อืม รูปแบบการเป็นพี่เลี้ยงให้เลย
เออเป็นพี่เลี้ยงก่อนมันจะได้คุ้มค่าไงเอาไปถึงตายหมดเลย
อืมอืม
<laughs> ปลาไหลตาย
อืม
อันนี้ผมว่าดีผมดีผมว่าดีมากเลยครับอยู่ที่นี่นี่เอ่อที่เราปลูกต้นไม้อะไรต่างๆมันกี่ปีแล้วครับที่ศูนย์นี้เนี่ย
โอ้เริ่มปลูกนี่ในปีสองพันสิบเก้า
อ๋อ
เนาะต้นมะม่วงต้นมะม่วงเนี่ยนะเริ่มเปิดปลูกในปีสองพันสิบเก้าเนาะ
ครับ
แล้วก็เริ่มให้ผลภายหลังสองปีสามปีต่อมาเนาะ
ครับ การดูแลมันเชิงทดลองไปด้วยเนี่ยยุ่งยากไหมครับ
อ่า บาง บางคอร์สก็ยุ่งยาก เพราะ อ่า ประสบการณ์เรา เรายังไม่เยอะนะ
อ๋อ
บาง บางคอร์สก็ ก็ค่อนข้างที่จะง่าย เพราะว่าเราเอา อันน่ะ ไอเดีย เอา อันน่ะ แนวความคิด หรือว่าเอาที่อาจารย์มา มาฝึกให้เราตลอดอยู่ ตลอด แล้วเราสามารถเฮ็ดได้
ครับ
บางอัน
ก็จะมาพัฒนา
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็สอนต่อไป
อือฮึอือฮึ
คุณผู้ชมครับตอนนี้
อืม
ได้วิทยากรจากภายนอกมาร่วมสอนเหมือนเมื่อกี้ที่บอกว่าอาจารย์จากขอนแก่น
อืม
มาแนะนำเรื่องปลาไหลใช่ไหม
แม่น แม่นแม่นถูกต้องแหละ
แม่น
มี
เพราะว่าอ่าหลักสูตรของศูนย์ของพวกเรานี่ที่ถ่ายทอดเทคนิคการปลูกการเลี้ยงนี่แม่นพวกเราได้นำเอาส่วนหนึ่งแม่นวิทยากรจากทางนอกเนาะ
ครับ
อ่าโดยเฉพาะแม่นกรมวิชาการของกระทรวงกสิกรรมและป่าไม้ของลาวเรานี้เนาะ
ครับอืม
และส่วนหนึ่งก็แม่นมาจากสถาบันการศึกษามหาวิทยาลัยแห่งชาติคณะเกษตรศาสตร์นาบงเนาะ
ครับ อืม
ก็มีอ่าการร่วมมือกับภาคส่วนอ่าอื่นๆอีกเนาะโดยเฉพาะและแม่นทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้
ครับ
เนาะที่ข้าพเจ้าได้ได้ไปเรียนไปศึกษาอยู่นั่นก็ได้อ่าสร้างเครือข่ายเนาะอ่าหมู่ครูแล้วก็กับบรรดาครูอาจารย์
ครับ
เนาะและได้มีการอ่าร่วมมือกันเนาะภายใต้ เอ็ม โอ ยู ที่ได้เซ็นกันไปแล้วเนาะ
ครับ ครับ
ซึ่งว่าการร่วมมือในระยะผ่านมานี่ทางมหาลัยแม่โจ้นี่ก็ได้มาช่วยหลายอย่างเนาะนับตั้งแต่ให้แนวพันธุ์พืชเนาะแล้วก็ให้ความรู้ทางด้านวิชาการ
ครับ
แล้วก็ส่งเสริมเอ่อสนับสนุนให้บุคลากรของศูนย์ของพวกเรานี่ได้ไปฝึกอบรม
ครับ
ที่อันน่ะมหาลัยแม่โจ้ซึ่งว่าปัจจุบันนี้ทางบุคลากรสองคนของศูนย์พวกเรานี่ก็แม่นได้กำลังฝึกอบรมเรื่องการเพาะเพาะพันธุ์เห็ดเนาะ
อ๋อ ครับ
ผลิตเห็ดว่าซั่นซะปลูกเห็ดอืม
ครับ ก็ได้ฝึกอยู่เรื่อยๆเนาะ
แม่น
แล้วก็นำมาพัฒนาต่อ
และนอกนั้นก็ยังได้มีการร่วมมือกับสมาคมอ่าปลาไหลนาสามัคคีฟาร์มเนาะ
ครับ
อยู่อันน่ะจังหวัดขอนแก่น
ครับ
ประเทศไทยเนาะ
อืม
ก็ได้ไปมาหาสู่กันตลอด แล้วก็ทางเพิ่นก็ได้มาสนับสนุนช่วยทางด้านวิชาการในการเพาะเลี้ยงเนาะในการเลี้ยงอ่าปลาไหลหรือว่าเอียนนี่เนาะให้แก่ศูนย์ของพวกเราเพื่อขยายความรู้ต่อไปเนาะ
อ๋อ โอ้คุณผู้ชมผมว่ามันดีมากๆฮะฟังแล้วน่าสนใจที่มากไปกว่านั้นที่นี่มีที่พักด้วยนี่นะ
แน่นอนเนาะ
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูฮะ
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งที่พักเนาะ
ครับผมคุณผู้ชม
พวกเรามีสิ่งอำนวยความสะดวกหลายหลายอย่างเนาะ
ไม่น่าเชื่อเพราะตอนแรกผมนึกว่าเป็นที่ด้านการเกษตรแต่มีที่พักด้วยเดี๋ยวไปดูกันฮะ
โอเค
ตามไปขอบคุณมากครับ